ฝนตกอุดมสมบูรณ์หลาย ก็เลยว่าเออเป็นนิมิตหมายเลยก็มาเยี่ยมมายามมันก็จะเป็นยังไงดอกแถวนี้เป็นตาอยู่ตาเศร้าบ่ดอกเป็นอีหยังที่เกิด
เป็นไม้สายไม่ถึง
โอ้ย
ไม่ลอยมันเกิดสัก
นี่ เอามีหยังกับว่าไว้นี่ละไปละพักกันเมื่อ
โอ้ เด็กที่ผิดหวังแต่ของเฮาเหรอ
มาอยากกูซื้อกับว่า มาเอาของมาไว้แล้วก็พักกันเมื่อทำตัว
เกี่ยมก่อนจากเกี่ยมแล้วเห็นอีหยังจังค่อยสิ ทุกอย่าง มาเยี่ยมมายามอันดับแรกก็ที่ได้ข่าวว่าอยู่บ้านนี้เรื่องนี้มีลูกสาวงาม เออจังสั้นเลยก็เลยขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนทุกอย่างก็เลยสีมาสู่ขอสีมาหมานมาแตงมาอยู่เป็นคู่ชีวิตของพี่น้องที่มาทั้งหมดทุกคนสายบ้านไป
แป๊บเดียวอยู่ไหนอยู่หน้าโรงแรมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูปคู่กัน
ก็ดังแล้วอันนี้
บ่ได้ บ่ได้เอาไม้นี่ให้เนาะหนึ่งหัน
เอาเอา เอาเบื้องต้นได้เลย
ขวาทาดบริวารสร้างบางวัวคุ้ยมาเพื่อสิมาสู่ขอเพื่อมันสิมาอยู่น้ำ ลูกสาวที่เฮานี่ ที่ให้เพิ่นอยู่บ่ ฮะที่เฮาพร้อมอกพร้อม
เจ้าบ่าวก็ดีแล้วก็เอาเลยผู้เจ้าบ่าวรอจะแค่ไหน
บ่ อ๋ออยากเบิ่งเจ้าบ่าวเอ้าอยากเบิ่งเจ้าบ่าว
โอ้ย เอามามาโชว์เด่นเจ้าบ่าวนี่คือ
เออ
ว่าเจ้า
ครับ
นี่แหละคือตัวจริง
เจ้าบ่าวตัวจริงเนาะบ่แม่นตัวปลอมเนาะ
บ่
ใส่ว่าห้าแสนหนึ่งหันคือเป็นล้าน
ต่อไปก็สิหอดล่ะ
เอาเอาท่านกับท่านเท่ากับเปิดทางให้เพิ่นแต่ว่าแต่ว่า อยู่นี่นี่เจ้าสาวนี่เป็นเจ้าเมือง
โอ้เป็นเจ้าเมือง
เออประตูก็สิสลับซับซ้อนแน่
โอ้
เออต้องเจ้าบ่าวอาจสิถึงทดสอบทดหยังกับบ่ฮู้เด้อ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าสาวต้องดูสมรรถภาพของสมรรถนะของของเจ้าบ่าวนั่นไหน
ฟังฟังฟังเนาะ ฟังคนเจ้าบ่าวคนที่มีสมรรถนะทำไหนเอาเอาอยากฟังอยากฟังกันที่เราว่าเจ้าบ่าวเสียงเจ้าบ่าวสมรรถนะทำไหนเอาเจ้าบ่าว ทักทายเพิ่นแล้วกันยังใจสำคัญบอกให้ฟังแน่ ฮักเจ้าสาวสำใดฮักอีฮักน้องเพิ่นสิมาสำใดเอาบอกให้ฟังแน่เพิ่นสิเพิ่นสิบ่เพิ่นสิได้ง่ายบอกเขาสิได้เข้าเป็นประตูกันประตูทองเพิ่นง่ายบักลาเอา
หักแห้งครับหักก็อยากขายหน้ามาใส่อยู่แล้วครับ
แสดงว่าสิยกเมืองให้เลยแม่นบ่
โอ้
อ๋อ เอาเอาเอา
เออ
เอากระสัน
ฟังแล้วเราจะบ่าวเพิ่น
เอา ก็
เพิ่นฮักแห้งแล้วเนาะฮักฝุ่นแล้วทุกอย่าง
ครับครับ แต่ว่าวันนี้นอกจากนี้แล้วผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งนี้แล้วพร้อมเอิกพร้อมใจกันแล้วแต่ว่าพวกที่องครักษ์เพิ่นต่างๆจักเพิ่นสิยอมซำใด
โอ
ก็ให้เจรจากันเอาเด้อ
้ ไล่สายด้วยเนาะ
อ๋อเพราะมันมีประตูลับประตูซ่อนประตูนั่นประตูนี่
แต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิง่ายลุยตามีแต่คนงามๆยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวเบิ่งส่งนะ <laughs> หรือพ่อแม่นตัวบ่
ว้า
เออ
เอาเอาท่านเซิร์นท่านเซิร์น
เอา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 ลูกเตอร์ตามตามอีกไปเอาตามตามอ่ะตามตามไปใช้เงินทิ้งทองเข้าไปใส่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 เข้าไปเออเอาเอาประตูเด้อเอาเจ้าเบาเจ้าเบาเจ้าเบาเสียคอย
เอาต้องให้เจ้า
เอาคนบ้าจะได้ประตูทั้งที
อ่ะ เออมานี่ประตู